สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเด่นเพิ่งจะมาเด่นไม่สวยเดี๋ยวเมื่อวานเพิ่งจะมาเจาะยังไม่มานะครับฮั่งเส็งยังคงเป็นหุ้นที่ถ้าแนะนำก็แนะนำให้ เบาๆสุดครับเดินนั่งดูครับเนาะ หรือยังไงสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้าเปิดที่ลบครับสองหกเจ็ดเจ็ดแปดครับสองหกเจ็ดเจ็ดแปด เด่นสุดสำหรับฮั่งเส็งที่จับได้วันนี้คือ ตัวเปิดหน้าอยู่ผมว่านะครับตัวเปิดเนี่ย ชอบเจ็ดชอบแปดชอบแปดครับอ่าขารูด ขารูดวิ่งครับจัดแปดนะครับขารูดขาวิ่งจัดแปดนะครับ <coughs> สามคู่ที่ชอบนะครับ สี่แปดเก้าเจ็ดครับ สี่แปดเก้าเจ็ด แปดแปดห้าเจ็ดครับ เก้าแปดสี่เจ็ดครับ หน้าหน้าเขาเปิดพี่น้องบนล่างนะเปิดพี่น้องบนล่าง เจ็ดเจ็ดติดไปด้วยครับเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดครับ <coughs> ร้อยว่าเจ็ดครับผม สามตัวครับ สี่ เจ็ดสี่แปด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าแปด เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้า เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็ตองเจ็ดครับ ฮั่งเส็งเช้าได้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม